สดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ตาเป้า วันนี้จะมาสรุปเรื่องคุณสมบัติของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรา เลื่อนสวิตช์เปิดสวิตช์ขวานะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางขวานะครับ มันก็จะไม่หมุนมาหา มันก็ลมก็จะไม่มาหาเรานะครับ ถ้าเราเลื่อน เอ้ยเปิดสวิตช์ซ้าย มอเตอร์จะหมุนไปทางซ้ายนะครับ ลมก็จะมาหาเรานะครับ นี่นะครับ สรุปได้ว่า มอเตอร์จะสามารถหมุนได้ทันที เมื่อมีการป้อนแรงดันที่เหมาะสมให้กับมอเตอร์ ส่วนทิศทางการหมุนนั้นจะเกิดขึ้นอยู่กับขั้วแรงดันที่ป้อน หากต้องการให้มอเตอร์ชนิดนี้เปลี่ยนทิศทางของการหมุน ก็เพียงแค่สรุปเอ้ยสลับขั้วของแหล่งจ่าย มอเตอร์ก็จะเปลี่ยนทิศทางการหมุน และหากต้องการให้มอเตอร์หยุดหมุนก็เพียงปลดแหล่งจ่ายหรือแบตเตอรี่ออกเท่านั้น ขอบคุณครับ